สวัสดีค่ะ
ก็สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ แล้วก็คณะกรรมการทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับกับผมนายวรชาติชินวัฒนานนท์นะครับ
และดิฉันนางสาวฐานมาศพุ่มจำปาค่ะ
ก็จะขอรับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินการแสดงของชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/3วันนี้ครับวันนี้ก็เราก็จะมากันในเรื่องพระสัพพสิทธิ์อย่างที่คุณครูจี๊ดได้ พูดนำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมก็อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับ ก็อยากให้ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว5/3กันด้วยนะครับผม
ฟังจากชื่อเรื่องพระสัพพสิทธิ์แล้วอาจจะไม่คุ้นหูท่านผู้ชมนะคะ อยากจะทราบว่าแหล่งที่มาของละครเรื่องนี้มาจากไหนคะ
ก็สำหรับที่มาของเรื่องพระสัพพสิทธิ์นะครับ ก็ พระสัพพสิทธิ์เนี่ย เป็นมีที่มาจากสรรพสิทธิ์ชาดกนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน ปัญญาสุชาดกนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ 40 ครับผม สำหรับปัญญาสุชาดกนี้นะครับ กรมพระยาดำรงราชานุภาพบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทยของเรานะครับ ก็ได้อธิบายเอาไว้นะครับ ว่าปัญญาสุชาดกเนี่ยเป็น นิทานที่เล่าต่อๆกันมาแต่โบราณนะครับ แล้วก็ มีพระภิกษุชาวเชียงใหม่ผู้หนึ่งนะครับ ได้รวบรวมเอาไว้นะครับ
นอกจากเป็นนิทานธรรมดาแล้วนะคะ เรื่องพระสัพพสิทธิ์นี้ยังได้ถูกพระราชนิพนธ์เป็นคำฉันท์นะคะ ซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิชิโนรสทรงพระนิพนธ์ไว้เป็นคำฉันท์เพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ 3 ค่ะ เขาเรื่องก็มาจากปัญญาชาดกอย่างที่เมื่อกี้ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ต้นฉบับเป็นหนังสือสมุดไทยค่ะ
ครับก็อยากให้ติดตามชมกันครับสำหรับ การแสดงของเราก็เต็มไปด้วยนักแสดงคับคั่งนะครับกว่า 30 ชีวิต แล้วก็พวกเราชาว5/3ก็ได้ร่วมมือร่วมใจกัน ทำการแสดงละครนี้ขึ้นมาก็ ติดตามชมกันครับรับรองแน่นอนสนุกแน่นอนมีครบทุกรสแน่นอนครับโดยเฉพาะมุกนะครับผมรับรองครับ ฮาขำกระจายแน่นอนครับสำหรับ พระสัพพสิทธิ์ของเราชาว5/3นะครับผม
ในครั้งก่อนนานมาแล้ว มีนกกระจาบผัวเมียคู่หนึ่งทำรังอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ชายป่า ต่อมาไม่นาน นกทั้งสองก็ให้กำเนิดลูกนกสองตัว พ่อนกต้องออกไปหาอาหารมาป้อนลูกนก และให้แม่นกดูแลลูกนกอยู่บนรัง
ยาเช้านี้หิวหรือยังจ๊ะ
อ๋อยังหรอกจ้ะลูกเหรอจ๊ะหิวข้าวกันหรือยัง หิวข้าวแล้วพ่อหิว พ่อลูกหิวแล้วอ่ะ
พ่อจะออกไปหาอาหารแล้วเดี๋ยวจะรีบกลับมานะ
รีบกลับ ให้รู้นะมีกิ๊กอีกอ่ะมาตบแน่
มารักตัวเองคนเดียวนะ
มาแม่
เอ๊ะมันกลิ่นอะไรเนี่ยช่างหอมน่าอร่อยเสียจริงเลย เอ๊ะดอกนี้ก็ไม่ใช่แฮะ ดอกนี้ก็ไม่ใช่แฮะ เอ๊ะต้องเป็นดอกนั้นแน่เลย ใช่ด้วยกินเลยดีกว่า
แสงแดดแผดกล้าขึ้นทุกทีเวลาล่วงเลยจนมาถึงยามเย็นเป็นเวลาที่ดอกบัวจะผุกลีบตามธรรมชาติของมัน พ่อนกกระจาบมัวแต่หลงเพลินกับการกินเกสร จนถูกขังอยู่ในดอกบัวจนหารู้ไม่ว่าอีกฟากฝั่งหนึ่งของป่าได้เกิดเหตุร้ายขึ้น
ช่วยด้วยช่วยด้วยออกไม่ได้ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
ครั้นเมื่อรุ่งเช้าพระอาทิตย์ได้ฉายแสงไปยังทั่วผืนป่าเหล่าดอกบัวต่างเบ่งบานแย้มกลีบออกมาเพื่อรับแสง พ่อนกจึงรีบบินอย่างสุดแรงเพื่อความเป็นห่วงครอบครัว
นี่เช้าแล้วเหรอเนี่ยโอ้ย เมื่อคืนเราไม่ได้กลับบ้านเนี่ยที่บ้านจะเป็นห่วงหรือเปล่านะ โอ้ย ทั้งลูกลูกแม่แม่เนี่ย ป่านนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงแล้วบ้างแล้วนะเนี่ย เมื่อไหร่จะถึงเนี่ยฮะ กลัวเสียเวลาเลยรีบกลับบ้านดีกว่า
ลูกทำไมลูกเป็นอย่างนี้อ่ะ ลูกลูกเป็นอะไร ลูก ทำไมลูกเป็นแบบนี้ ใครทำอะไรลูกเราอ่ะ ลูก
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมไฟไหม้ป่าไปหมดเลย เอ๊ะนั่นเสียงแม่นี่เสียงแม่หรือเปล่านะ ที่รักที่รักมันเกิดอะไรขึ้นพวกเราเป็นอะไรไปหมด
หัวแต่ละแล้วลูกเราอ่ะตายแล้วเพราะเจ้าคนเดียวเจ้ามาช้า
พี่ขอโทษพี่ผิดไปแล้วยกโทษให้พี่เถอะนะ
อ๋อนึกว่าไปไหน ที่แท้ก็ไปหาเมียน้อยมานี่เองจะได้หอมคุ้มขนาดเนี้ย
เปล่าพี่ไม่ได้นอกใจน้องเลยนะ
ไม่จริงข้าไม่เชื่อถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้ข้าได้เกิดเป็นหญิงที่ไม่เพื่อกับชายใดเลย
ไม่